ความพิเศษของแขนจับจอ ตัวรุ่น Clynk Arm เนี่ยเราเปลี่ยนระบบ การ mounting กับตัวโต๊ะจากการที่มาเป็น clamp ที่จะต้องมุดเข้าไปใต้โต๊ะเพื่อที่จะทำการขันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เราเรียกว่า Top Mount นั่นเองนะครับ Top Mount คืออะไรนะครับ Top Mount ก็คือว่า เราสามารถที่จะติดตั้งแขนจับจอโดยที่เราไม่ต้องไปใต้โต๊ะได้เลยนะครับ อย่างเช่นยังไง อันนี้นะครับผมเราเสียบเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บ โต๊ะของผมตัวนี้หนาอยู่ประมาณ47มิลนะครับผมเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วเราก็ขัน ล็อกฟึบขันเข้าไปปึ๊บล็อก เรียบร้อยอยู่ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นระบบ Top Mount ที่มีให้มาในตัว Clynk Arm 01 ตัวนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวแขนพอเราติดเข้าไปปุ๊บ เราก็เอามา ขันเสียบเข้าไปแล้วก็ต่อเข้ากับจอแค่นี้นะครับตัว Clynk Arm ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว